ฮัลโหลสุกายอยู่กับผมเจค Bon Ball นะวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship อีกแล้วนะครับ เป็นเกมเรือรบสมัยใหม่นะ ก็อยู่ด้วยกันมา สี่ ปีแล้วนะครับเพื่อนๆเกมนี้มันนานเหลือเกินนะก็มีเกมอื่นแทรกเข้ามาบ้างนะครับเป็นไงเพื่อนๆก็ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ผมหน่อย จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณสมาชิกที่สมัครเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ไปกันเลยนะครับสำหรับเรือดำน้ำลำนี้เนี่ยมันดูคล้ายๆกับเรือดำน้ำไทยเลยเนาะมันน่าจะเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับ เพราะว่าตัวรุ่นเนี่ยมัน CN Type ศูนย์ สาม เก้า C แต่ของไทยเนี่ยเป็นเหมือนกับ CN Type ศูนย์ สาม เก้า บี เป็นเรือดำน้ำนะครับดีเซลไฟฟ้าเนาะก็ใช้เครื่องยนต์จากยุโรปนะครับในตอนแรกนะแต่ปัจจุบันเนี่ยยุโรปเนี่ยเราไม่สามารถซื้อเรือเครื่องยนต์มาได้นะครับ เพราะว่าติดในเรื่องของสัญญาของยุโรปนั่นเองทำให้ ศูนย์ สาม เก้า บี ของเราเนี่ยเป็นง่อยเลยตอนนี้จอดแบบจอดรอเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับ ซึ่งถ้าชื่อไทยก็เป็นเป็นชื่อ เอส ยี่สิบหก ที นะครับนะสำหรับเรือดำน้ำลำนี้ แล้วก็คร่าวๆเลยแล้วกันนะ ก็แบบสรุปสั้นๆนะไม่ต้องไปทำอะไรเยอะนะในเรื่องของข้อมูลนะครับ คือเอาง่ายๆว่าเรือดำน้ำลำนี้เป็นรุ่นอัปเกรดจากจากที่ไทยเราจะซื้อนั่นเองนะแล้วก็ในเรื่องของ ศูนย์ สาม เก้า บี หรือว่า เอส ยี่สิบหก ที เนี่ยที่เป็นเรือดำน้ำที่รอเครื่องยนต์จากเยอรมันเนี่ยตอนนี้ก็คือปัดตกไปเลยครับ เพราะว่าไม่สามารถนำส่งได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะมาเปรียบเทียบเรื่องเครื่องยนต์ใหม่นะครับเป็นเครื่องยนต์ของจีนนะครับข้อดีนะข้อดีก็คือเราจะได้เรือดำน้ำตามสัญญาที่เราส่งไปแล้วเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็จีนอาจปรับแต่งให้มันเข้ากับกับเรือดำน้ำเราได้เร็วขึ้น แล้วก็ไม่ติดขัดเรื่องข้อจำกัดการส่งออกของยุโรปก็คือง่ายๆว่าสามารถใช้ได้แน่นอนนะในปี เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนข้อเสียเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของจีนกับเครื่องยนต์อันเก่านะครับเครื่องยนต์อันเก่าเนี่ยชื่อว่า เอ็ม ที ยู สามเก้าหก นะครับไอ้เจ้านั่นน่ะแม่งคงทน สามสิบ ปีเว้ยเขาพิสูจน์กันมาแล้วไงนะคือใช้ครั้งนึงก็ สามสิบ ปีเปลี่ยนอารมณ์ประมาณนั้นน่ะเออแต่ของของจีนเนี่ยไม่เคยไม่เคยทดลองในสนามจริงหมายความว่าถึงได้มาเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้จริงไหมใช้ได้นานไหมค่าซ่อมจะสูงแค่ไหนตอบอะไรไม่ได้เลยนะแต่มีการวิจัยหรือว่ามีการคาดคะเนว่าจะมีการให้จ่ายให้กับเรือลำนี้เรือลำน้ำเนี่ยในอนาคตแน่นอนนะครับเพราะว่ามันผูกขาดกับจีนทั้งหมดทั้งลำเลยทำให้ราคาของจีนแม่งจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้อันนี้คือข้อเสียนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับคือเรือดำน้ำใหม่ของไทยเรากับเรือดำน้ำในเกมเนี้ยแม่งคล้ายกันชิบหายเลยเพราะว่ามันเป็นคลาสเดียวกันนะครับซึ่งผมอยากได้เครื่องยนต์ของเยอรมันว่ะพูดจริงๆเออไปเราไปดูเรื่องของอาวุธมันกันนะครับ ก็ของมันนะฮะติดตอร์ปิโดที่บอกเลยว่าเป็น ยู สิบ ศูนย์ สาม เก้า ซี การแปลงของเขานะครับการดัดแปลงตอร์ปิโด ยู สิบ ของจีนมีความเสียหายในบริเวณกว้างมีระบบนำวิถีสูงทำให้มันไม่ตอบสนองต่อตัวล่อใต้น้ำอันนี้ให้มาถึงสอง burst นะครับเรือดำน้ำนี้ไม่มี missile นะเพราะฉะนั้นการเล่นเนี่ยต้องใช้ความสามารถอย่างอย่าง อย่างสุดฝีมือนะเพราะว่าคุณจะต้องดำน้ำบ่อยบ่อยขึ้นเยอะเลยเพราะว่ามันต้องยิงใต้น้ำนะครับแนะนำเป็นตอร์ปิโดนะครับเป็นอักย่าถ้าไม่มีแนะนำเป็น Tiger Shark นะครับสองตอร์ปิโดนี้ก็คือเป็นตอร์ปิโดที่ศัตรูไม่สามารถกด flare ได้หรือว่ากดตัวล่อใต้น้ำได้ส่วนถ้าคุณชอบความแรงแบบพิเศษก็อาจจะเปลี่ยนเป็นพิสิกนะครับด้วยความเร็วสูงหรือ Mark สี่สิบห้า Aster หรือ ตอร์ปิโดพิษหรือตอร์ปิโดเยอรมันเออคุณชอบอันไหนคุณไปลองอันนั้นนะถ้าคุณชอบความเร็วหน่อยก็ต่อเป็ดก็ได้ปั่นป่วนศัตรูได้ดีเดี๋ยวเรามาลองกันว่าแต่ละแมตช์ใช้ตอร์ปิโดแต่ละประเภทและจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูเรื่องของ status กันบ้างครับความคงทน สามแสนเก้าหมื่น นะครับเลือดไม่ได้เยอะมากนะความเร็ว ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ถือว่าเร็วมากนะสำหรับเรือดำน้ำแล้วก็ความคล่องตัว สี่จุดสาม ระยะการมองเห็น แปด กิโลอ่ะเออก็ถือว่าไกลอยู่นะครับระยะการตรวจจับ สามจุดสองหก ใต้น้ำผิวน้ำตรวจจับ สองจุดเก้าแปด ก็ถือว่าสั้นนะต้องเข้าระยะใกล้เลยอ่ะเขาถึงจะเห็นเรานะฮะระยะตรวจจับใต้น้ำ สองจุดสองเจ็ด แล้วก็ออกซิเจนได้ถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด วิเจ้านี่ให้มานะครับในเรื่องของยุทธปัจจัยที่มีให้ก็คือชุดซ่อมผู้ล่อขีปนาวุธกระสุนสำรองและตัวล่อตอร์ปิโดถึงเจ็ดอันออกซิเจนเพิ่มให้นะครับถึงสามอันคำอธิบายของเรือดำน้ำรุ่นใหม่ในคลาสยวนของจีนซึ่งใช้เทคโนโลยีโซน่าล่องหนสมัยใหม่และการเพิ่มส่วนบรรจุออกซิเจนช่วยให้สามารถปฏิบัติงานใต้น้ำได้นานขึ้นนอกจากท่อตอร์ปิโดที่ได้รับการเพิ่มเข้ามาแล้วยังได้ทำการเคลือบสารลดเสียงสะท้อนซึ่งลดการถูกจับตรวจจับจากเครื่องบินและเรือรบของข้าศึกเนี่ยครับผมถึงบอกว่าเครื่องยนต์จีนที่เราจะได้มาใส่ใหม่ในเรือดำน้ำ ศูนย์ สามเก้า บี ของเราเนี่ยหรือว่า เอส ยี่สิบหก ที เนี่ยมันมีปัญหาว่า ซี เอช ดี หกสองศูนย์ เครื่องยนต์ใหม่เนี่ยแม่งเสียงดังนะแล้วก็สั่นเยอะมากทำให้อาจจะเป็นภัยกับเราในอนาคตได้อะคือถ้าผมเป็นผมผมจะขอเงินคืนทั้งหมดนะเพราะว่าถือว่าคุณผิดสัญญาไม่สามารถนำเครื่องยนต์จากเยอรมันมาหาเราได้จริงๆต้องยกเลิกสัญญาไปได้แล้วนะครับไม่อยากให้ซื้อมาเลยนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์จีนอ่ะถ้ามันผูกเครื่องยนต์ไว้กับจีนนี่อ่ะจบเลยนะอะไรก็ขึ้นอยู่กับจีนจะซ่อมก็อะไรก็จีนจีนมันไม่ได้จะช่วยเราอยู่แล้วครับจีนมันจะแดกเราครับทั้งประเทศแล้วนะไม่เหมือนญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยเขามาช่วยเราเขาช่วยเราทั้งในเรื่องของการเงินนะครับเขาช่วยเราทั้งในในเรื่องของโรงงานนะครับประเทศไทยเนี่ยโรงงานญี่ปุ่นเยอะจำไว้นะครับอย่าไปถือหางจีนนะครับถือหางญี่ปุ่นไว้ครับเพราะญี่ปุ่นเนี่ยเขาลงทุนกับไทยจริงๆนะครับอ่ะไปนอกเรื่องแล้วเข้าเรื่องเกมต่อเลยแล้วกันก็อย่างนี้อย่างที่ทราบครับก็คือในเรือในเรือของ part นี้เนี่ยนะครับเวลสี่สิบก็จะเป็นเจ้า Type ศูนย์สามเก้า สี่ น่าจะเป็นรุ่นใหม่ของเจ้าหยวนเนี่ยนะก็รูปลักษณ์ก็อ่าเป็นแบบว่าแนวแบบว่าไม่โผล่ไม่โผล่ขึ้นมาให้ศัตรูยิงเลยดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทดลองเล่นกันดูว่าถ้าใส่อาวุธของมันเนี่ยพร้อมตอร์ปิโดทั้งหมดเนี่ยจะเป็นขนาดไหนจะโหดขนาดไหนไปดูกันครับก่อนไปดูฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยใครชอบคลิปผมนะครับเม้นเยอะๆผมชอบอ่านครับแต่บางทีอ่านข้ามไปบ้างไม่ได้ว่าอะไรนะกดถูกใจบ้างอะไรบ้างก็ไม่ต้องตกใจนะครับบางทีผมไม่มีเวลาตอบหมดแต่ผมอ่านแน่นอนนะครับไปไปดูกันต่อ จะเล่น gameplay ไงดี เอาเป็น deathmatch ก่อนแล้วกัน โชว์ประสิทธิภาพ อักยาไป หาศัตรูเลยโอ้แล้วเราอยู่อย่างไกลเลย เจอใครไหมเนี่ย คือมันน่าเอาความเร็วใต้น้ำกับผิวน้ำต่างกันเนาะ โอ้โห เจอกันอีกแล้ว ที เอช อีกแล้ว แล้วนี่เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้เขาชอบ missile ใต้น้ำเหลือเกิน เยอะเลยเนี่ย เยอะเลย คือมันจะเอาแต่เรานะครับ เจอกันสองเกมติดเนี่ย อ้าวโดนลัดเฉย อ้าวเพจแม่งลัดเพจแม่งลัดอัว ต้องขึ้นมาโผล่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 บ้างไม่เห็นศัตรูนะครับ เนี่ย หนีไม่รอดเราทีเฮด นายกับฉันทำบุญร่วมกันมา นายหนีไม่รอดฉันหรอก โดนล้าดิปะเนี่ย ขอฉันเถอะ ตอร์ปิโยไฟเหรอ มันรอดว่ะ ต้องใช้เรดาร์ช่วยนะ เอาอีกแล้วเหรอ คือยังไงจะเอากันทั้งสองคนนี่เลยไม่เอาคนอื่นแล้ว โอ้ยทำไมไม่ดำเราโอ้โหจะตายหายแล้วเนี่ย แตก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  เกือบขิดนะครับ อุ้ยหิวหมด ตายไส้หนู แปดอ้าวได้แปดได้ไงอ่ะ โอ้โหเจอกันอีกแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห เจอกันอย่างนี้ เวรกรรม อ่า ค่าแตกแล้ว คือถ้าไม่มี missile เล่นยากเรือดำน้ำเนี่ย ต้องเล่นต่อหนักๆเลยอ่ะ อุ้ยไม่ทันแล้ว ทันไหมเนี่ย โอ้โหอันดับสามเลยนี่แหละครับความโหดของเขาก็คือตามจริงเลยนะคือทำ damage ได้มากสุดไหมเหรอไม่มากสุดนะครับได้ล้านแปดนะถือว่าเป็น damage อันดับเกือบเกือบโหลเลยอะเออแล้วก็ในเรื่องของ damage เนี่ยของตอร์ปิโดเนี่ยอักย่าดูธรรมดาไปเลยนะกลายเป็นว่า U ยู สิบ ได้ผลกว่างั้นเดี๋ยวไปลองเล่นใหญ่ๆกว่านี้หน่อย โอ้ด่านนี้ด้วยด่านนี้เราจะไปเจาะไหนดีเจาะกลางเหรอเราเข้าซ้ายไปดีกว่าปะเข้าซ้ายน่าจะดีกว่า ด่านนี้เจอด่านนี้ด้วยเล่นยากเลย แต่ไม่ต้องกลัวนะครับเรามี ฟิสิกส์สองก็คือความไหวนี่ เร็วมากอะเหมือนอารมณ์แบบ เครื่องบินอะเออ ตอร์ปิโดเครื่องบินนะฮะกำลังวิ่งไปหาศัตรูต้องรอศัตรูโผล่อะแล้วเราใส่ไม่เจอนายฮีมอฟกับหนานช้างก็รอดอยู่ต้องดูว่าโซน่าเราไปถึงใครบ้างผมไม่เห็นเรือทางซ้ายวิ่งมาเลยนี่ผมมาแล้วนี่ไง missouri อ้าว missouri อ้าว ซี วี เอ็กซ์ เรียบร้อยเลยถ้าอย่างเงี้ยศัตรูอยู่อย่างเงี้ยครับ ผมบอกเลยผมจอด ซี วี เอ็กซ์ เลย จบแล้ว ทีวีฝั่งนู้นจบแล้ว ทำใจเลยฮะ หายวับแน่ถ้าซีวีฝั่งนู้นเจออะ หาย <laughs> แรงแค่ไหนก็หายครับ โอ้ยเท่าไหร่เองยี่สิบสองเองอะ หายเลย ต่อไปเราไปล่า missouri กัน missouri จ๋าอยู่ไหนจ๋า นี่ไงนะฮิมอฟข้างๆเราเลย หลานฉางก็อยู่อ่ะ เอาเราไปกดโดน flare เฉย โอทูเราจะหมดนะเนี่ยต้องรีบเคลียร์ ใส่เพิ่มโอทูไปก่อนเลย วางเอาหนังฉาง ไม่เข้าวะเนี่ย หนังฉางเละหนังฉางเละ คือเขาไม่ยิงเราเลยอะ หายครับเก็บทั้งฝูงได้เลยนะเนี่ย โอ้นี่ missouri ไม่ธรรมดาแม่งมี missile ใต้น้ำมันไม่ใช่หน้าที่เองว่า missouri เรือเบลเลอร์เบอร์เทอร์ จี จี ก่อน คือมันเล่นแบบเงียบเหงามากเลย <laughs> จบไปครับไปดู damage กันโห damage ใกล้เคียงกันหมดเลยอะเออถ้าใส่เป็น physics นี่คือแบบความเร็วสูงนะครับทำ damage ได้เร็วขึ้นเล่นง่ายขึ้นนะครับถ้างั้นเล่น physics น่าจะดีกว่าเก็บสี่กันเลยทีเดียว สุดยอด โอ้โหด่านนี้ด้วยหวานเจี๊ยบแล้วครับพี่น้อง เวลน่ารักกันด้วยเดี๋ยวผมฉีกซ้ายเลย ผมฉีกซ้ายแล้วผมตอร์ปิโดรัวๆนะมาดูกัน โอ้โหเสร็จแล้วหนึ่ง โผล่มางี้เสร็จเลยหนึ่ง ต้องหาที่หลบอ่ะ มันไม่มีทางหลบผมได้หรอกแง่ ยิงเรื่อยๆอ่ะ ลำวอโดนอ่ะ เฮ้ยนี่เขาบุกเลยว่ะ เห็นเผลอนี่บุกเลยปะเนี่ย ทีมผมจะแพ้นะเนี่ย อ้าวแล้วผมโผล่ทำไมเรียบร้อย โผล่เฉย ผมวิ่งมาหาผมแล้ว วิ่งไปไหนก็ไม่รอดหรอก <laughs> ว่ามีคนเห็นผมแล้วว่ะ งานเข้า โอ้ผมทำไปล้านนึงอ่ะ ในมอลำนี้ยังไงก็ไม่รอดฮะ ออกขึ้นไปดูแสงเลยดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าโกง โอ้โหโดนไปดิ หลบหลังแท่นก็ไม่รอดนะเรียบร้อยจบข่าวครับความโหดผม นิวเคลียร์ไม่เท่าไหร่ได้ความสะใจมากกว่า ล้านสามแล้วจำกัดไปศัตรูจะดุ้งเลยโดนทีนะฮะก็เป็นว่าผมว่าถ้าเล่นแบบทีมเนี่ยเรือดำน้ำลำนี้เป็นอะไรที่จำเป็นมากเลยนะเพราะว่าปั่นป่วนศัตรูได้สูงมากนะแต่ก็ยังมีลำอื่นที่สามารถมุดและยิงตอร์ปิโดได้สี่ลูกนะและแถมก็สามารถปล่อย missile ได้อย่างศูนย์เก้าหกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ความชอบของพวกคุณแล้วครับชอบเรือดำน้ำแบบไหนชอบเรือดำน้ำไทยก็จัดลำน้ำนี้ไปทดแทนใช้กันก่อนได้เลยนะแล้วถ้าชอบเรือดำน้ำลำอื่นก็ใช้ลำอื่นดีกว่าครับอย่าไปใช้ลำนี้เลยลำนี้เล่นแล้วเหงาครับอยู่แต่ใต้น้ำไม่ค่อยมีบทบาทกับผิวน้ำมากเท่าไหร่นะครับสำหรับข้อดีของมันคือการที่มีอาวุธที่ตัวล่อใต้น้ำไม่สามารถจัดการมันได้นะครับแล้วแถมติดพวกอาวุธใต้น้ำที่ตอร์ปิโดที่สามารถยิงและปฏิเสธตัวล่อ flare ได้อีกเนี่ยโคตรโกงนะครับบอกเลยผิวเลี้ยวง่ายเล่นง่ายความเร็วสูงครับข้อเสียนะครับไม่มี missile ให้เล่นเล่นแล้วเหงาครับเล่นเหมือนเล่นอยู่คนเดียวเหมือนเล่นกับ bot เพราะว่าเขาไม่ค่อยตอบโต้เราเท่าไหร่นะครับสำหรับนี่ก็คือเจ้าเรือ Type ศูนย์สามเก้า C เรือดำน้ำคาร์ดยวนที่เข้ามาใหม่แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับแล้วพบกันใน อี พี หน้าคราวหน้าเล่าเรื่องรถถังบ้างดีกว่าไปดีกว่าครับโชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ